แซ่บยั่วบายบุ๋มมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บุ๋มก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูซุปบักแปบ บักถั่วแปบนะคะ หรือว่าซุปถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทย ไม่แน่ใจนะคะ ก็แม่ก็ได้ต้มปลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มใส่ปลาร้าใส่ปลานะคะ ปลาช่อนนะคะ วันนี้ เพราะว่าบุ๋มไม่กินปลาดุกนะคะ ก็จะใช้เป็นปลาช่อนแทนนะคะ แม่เขาก็จะทำการเลือกก่อนนะคะ <laughs> แม่บอกว่าไม่ซุปบักหมี่ก็ซุปบักแปบนะคะ มาแบบที่บ้านนอกก็จะได้กินเมนูอาหารอีสานแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ก็จะทำให้กินนะคะ บางเมนูบุ๋มทำไม่เป็นนะคะ หรือไม่มีวัตถุดิบก็ให้แม่ช่วยหาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป แล้วเราก็ทำการแกะปลาใส่ได้เลยค่ะ แกะปลาก็เลือกเอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ ปลาช่อนหน้านี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าที่แบบปลากำลังอร่อยนะคะ มันค่ะ นี่แกะเอาแต่เนื้อปลานะคะ แม่ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กินเฉพาะในครัวเรือนของเรานะคะ ไม่มีปัญหานะคะ
เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยจ้า เยี่ยม อร่อยมากๆ
วันนี้ก็ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ